สวัสดีครับทุกคนฮะ ตอนนี้นะครับ เวลานั้นก็มาถึงแล้วครับ เวลาที่ผมนั้นต้องอพยพลี้ภัยหนีไปแอสการ์ดครับผม
ฮะ อากาศเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ฮะ อย่างที่เห็นนะวันนี้ผมจะมายกยอฮะ แดดเปรี้ยงมากครับผม ผมต้องอพยพย้ายที่ครับผม ต้องไปยกไกลๆตรงนู้นเลยฮะ
อ๋อ
คือเราหาที่ใหม่ฮะ คือเราก็อยากหาที่ลมด้วย แล้วก็เผื่อเจอปลาใหม่ๆด้วยครับผม นู่นฮะทีมงานเราครับ หวังว่าวันนี้นะครับ เราจะมีปลาเด็ดๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ไปฮะ
ไม่เดินถอยหลังด้วย
ฮะ
ไม่เดินถอยหลังไป
ก็ต้องดูกล้องด้วยไง ต้องมองกล้องด้วย
อ๋อคุยกับเพื่อนๆ
อ่าฮะ ใช่ ตอนนี้ขึ้นแจ็คสันเลย
moonwalker ดิอะ เอาเอาเอา
ใช่ไหมเขาพูดงี้ใช่ไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเหมือนเหมือนไอ้บ้า คืออะไรโดนเอาเอา
เอาละครับ ถึงแล้วผม ไปฮะ เดี๋ยวจะกระโดดแล้วนะครับ
เอาโอ้
<laughs> ไม่ใช่ครับผม นี่ฮะ มุมนี้ผมว่ากำลังดีนะผม ลมนี่เย็นสบายนะ
เอ้ยใครยันลงมาที่ไม่ได้
เฮ้ยอย่า
เอออย่าโดน
<laughs> ไอ้ฮะ เราจะมายกกันตรงนี้นะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการยกยอกับการพักพิงเรามากเลยครับผม
ขึ้นไป
ไปฮะ
จับโยนเลยฮะ
มาฮะ เดี๋ยวเต็มจอดีกว่าฮะ ตรงนี้มุมดีนะครับเป็นทางแยกสามทางฮะ
ใครเตรียมวะเนี่ยใครเตรียมใครเตรียมเดี๋ยว
เนี่ยให้คนนี้เตรียม
เตรียมงานงาน
ผมก็จะพากไปฮะนี่ฮะ ตรงนี้เป็นสามทางนะเห็นไหม เดี๋ยวเรือตรงนี้จะผ่านบ่อยมากครับผม เพราะฉะนั้นปลาจะว่ายแล้วจะมึนเยอะมากครับนี่นะแถวนี้ต้องมีปลาแปลกบ้างแล้วผมว่านะข้างในคลองต้องมีปลาตัวใหญ่แน่นอนฮะ คอยลุ้นกันเลยทุกคนนะ อะไรวะ ไม้เคาะไม้ไม่ติดเหรอ
แก้ดิ เนี่ย
มาครับ เดี๋ยวเราจะเอากระชังลงน้ำนะผมนี่ฮะผมเตรียมมานะ
โอเค เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เนี่ยมัน เอ้ยคาวบอย
มาเรียบร้อยครับผม เป็นการลงอย่างสมบูรณ์แบบครับ
เลอะและแค่กระชังหย่อนลงไปก็ได้โอ้
มันต้องมีท่านิดนึงครับเป็นการเรียกปลาครับผม
อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะได้แล้วเหรอ
ใช่ตัวเล็ก
ทำไงอะได้มาโหมาถึงก็ได้ปลาเลยมีผู้ช่วยเยอะกว่าวันนี้
มาฮะตัวแรกครับ เกือบโลครับผม
ฮะ
เกือบโลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอีกประมาณเก้าขีดน่ะจะจะโลนึงละ
อืม อีกเก้าขีดนะเยี่ยม
อ่า จะโลนึงแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เธอไม่ดีมากครับวันนี้
ตัวใหญ่ ไอแบ่งได้ทั้งหมู่บ้านนะ
แบ่ง แบ่งกินฮะ อ่า ข้างหน้าหมู่บ้านเอาหัวไปครับ เดี๋ยวท้ายเอาหางฮะ
เอ้ามาอีกแล้วเหรอเฮ้ยหูใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกโอ้โหสามโล
โอ้โห
สามโลกว่า
สามโล
โอ้โห
สาม นี่นะ อีกประมาณเก้า เก้า เก้าขีดอะกับเจ็ดกรัมอะโลหนึ่งพอดีเป๊ะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห ใส่กระชังมันหลุดแน่ๆเลย
กระชังขาดนะเนี่ย
ดูหลุดเข้าไปแล้ว ไม่ต้องใส่
กระชัง หลุดออกนอกกระชังอะไรเงี้ย ยอดเลย
เอ้ย
ฮะ
ดูนะ
อุ้ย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 หางแดง
เฮ้ย
นี่นี่นี่โอ้โหทุกคน้
เฮ้ยมาแล ว
ดีดมาเลยฮะ
ไอ้นี่นี่หว่าคางดำด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
คางดำเนี่ย
อ๋อ ปลาหมอคางดำ
เออ
เออ
ดูทุกคนนะคางดำจริงๆด้วย
ขอถือเหมือนปลาคาร์ฟเลยอ่ะ
อุ้ยแต่มันสวยจริงนะ
เนี่ยดูดิคาง
แต่มัน
ตัว
มัน
ขา
นี้เหมือน
เฮ้ยนี่
เอ้า
ปลาคาร์ฟ
คางมันออกแล้วเนี่ยก็คางดำไงที่เขาบอกกันนี่คางมัน
คางมันดำ
คางมันดำจริงๆ
ออกแล้วเนี่ย
คางดำ
ด้วยฮะ
แต่มันเป็นสปีชีส์อะไรนะ
จริงๆอะ ฮะ
มันจะสีมันสวยนะ
เอเลี่ยนตาไม่เหรอเขาว่า
ไปเลี่ยน
อืม
ทำลายระบบนิเวศนะแต่มันเยอะจริงๆ
ลุงลุงนะ
สวยนะ
สี่
ลุงลุง
สวยสวยสวย
กับพิษ เฮ้ยหอยทะเลก็มีด้วยเหรอ
มีเหรอหอยเชอรี่อ่ะ
อุ้ย
ขยงอีกเหรอ
อุ้ยตัวใหญ่ กงเหรอ
กงเหรอ นี่มันหนีน้ำเค็มไหม
อุ้ย
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มาก
เออ
ดูดิทุกคน
เอ้ยยังไงฮะรอบนี้ฮะ ต้องมีปลาโผล่มาสักตัวแล้วแหละ
เฮ้ย
นั่นน่ะมีจริงๆด้วยตัวหนึ่ง
จริงเหรอโอ้โห
<laughs> อย่า
มาเลย
ทำแล้วนะ
แล้วจับดิ เอาจับไปดูดิ
ทุกคนโอ้ยตัวน่ารักชิบเบ่งไงดูดิตัวแค่นี้ ปลาหมอคางดำแต่เป็นตัวเล็กนะทุกคน
อ๋อ
จรวด
ดูดีๆ
ดูฮะไซส์
ได้ตัวใหญ่จรวด
ไซส์แบบเขาเรียกว่านะโมเดล
จรวด
โมเดลพวกสิบบาทยี่สิบบาทอะที่เขานั่นอะเออ
โมเดล โมเดลปลา
คางดำมันจะเป็นสีเขียวสะท้อนเลยนะ
เออ
มันดินจะออกแกะกาบแดง
เออ
กิโล
ๆนี่เอาเอาลูกปลาน้อยไว้ในนี้ดีกว่า
นี่สิบกิโลนี่
อ๋อในนี้
สิบกิโล
สิบกิโล
อ้าวอ้าว
ตายยังเนี่ย
หลับเหรอ
ยังยังยัง
ว่าดีครับพี่
ขึ้นน้ำนานหน่อย ลองปั๊มมันดิ
ไม่ฝืนไม่ฝืนไม่ฝืน
อืม
ฝืนละ
อุ้ยตัวนู้นปิวเลย
ฝืนละนี่
กำลังจะน็อกไงมามาช้า
ว่าฝืนละมันลืมมันลืม
อ๋อมันลืมว่ามันอยู่บนอากาศนาน
<laughs> ลืมว่ายน้ำ
อ๋อ
โอ้โห
อุ้ย มาแมว
คางดำกับปลานิลเห็นไหมแยกกันออกมาทุกคนดู
นี่ไงคางดำ
ดูจากความเงาฮะ
เออดูสี
นี่ไงทุกคนนะ นี่ฮะเอามีดมาแล่ครับผม
ฮะ
เป็นเนื้อออกมาอย่างนี้แล้วก็
ฮะ
เอาไฟฮะมาเบิร์นข้างบนหน่อยให้มันสุกหน่อยๆฮะแล้วก็ข้าวโปะฮะ
โอ้โห
ได้คำหนึ่งคำเล็กๆครับซูชิ นี่ฮะเป็นไงดูฮะใส่ประมาณนี้ฮะได้เนื้ออยู่ประมาณนิดนึง
จินตนาการ กินกินไป
เอาขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงคลองไม่ได้นะครับ
เออนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวมันจะไปเล่นลูกปลานิลบ้านเราหมด
โอ้มีแต่คางดำทุกคน ฮะ
ปลาอะไรเนี่ย
อุ้ยเอาไปเลี้ยงตู้อ่ะสวยนะ
อืม ทุกคน
หื
อ๋อปลาใส่ลุงเหรอ
เขาเรียกปลาหมอคางดำลูก
เออ ถ้าลงตู้ก็สวยอะ
อืม
ทรงเหมือนปลาทะเลอะ
ใช่ดูดิ
นะ
ใช่เหมือนปลาทะเล
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ย
อันนี้พี่นินพี่นิน
โอ้ ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชมป์เกือบไปแล้ว
อุ้ย พี่ชายต้องจับไม้
จับไม้เกือบไปแล้วทุกคน
หมดปะ
เฮ้ยปลานิล
เนี่ยมันลงเองเออ
คุยใส่เลยว่ะทุย
เรือมาปะ เรือมาเรือมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยจิ้มขา
เอามานี่
มาแล้วครับผมปลานิลตัวเป็นแล้ว
โอ้โห
ดูฮะไซส์เท่ามือครับผมไซส์เท่ามือฮะดูฮะเป็นไงของจริง
เอาเข้าไหนอะ
เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ละวุฒเนี่ยโอ้โหยิ่งออกเลยแอบก็เนียน
เฮ้ย ดูสิเดียวแหมเรานึกว่าไม่มีแล้วอะ
ไม่มี
หางหาง
กล้องเราไม่ได้จับเลย
แต่กล้องแต่กล้องผมนะหลังๆแท็กทำงานสับเพ่านะผมกล้องก็ไม่จับนะจับได้เมมก็พังครับผม <laughs> ดูฮะนี่เมื่อกี้นี้ก็ไม่จับปลาได้ปลาดู
เข้าไปเลย โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้โหนี่คือประมาณครึ่งชั่วโมงนะผมผ่านไปฮะดูครับเป็นไงฮะทุกคน
เฮ้ย โอ้โห ครึ่งชั่วโมงเหรอ
ของฟรีฟรีครับผมดูฮะ
ยอดเลยอะ
ยอดไหมครับผมเป็นไงแต่นะถ้าเกิดมายกตรงนี้นี่ผมต้องระวังนิดนึงนะผม
อะไรอะ
ต้อง
ทำไม
ต้องระวังนิดนึงฮะต้องคอยระแวงตลอดครับผม
อะไรอะงูเหรอได้ข่าวว่าในนี้มีงูนะงูเยอะ
เนี่ยครับ นี่ฮะ
อะไร
ลูกมะพร้าวมันจะหล่นใส่หัวเนี่ยครับผมต้องระวังหน่อยฮะเดี๋ยวกล้องพังด้วยครับเนี่ย เนี่ยฮะดูฮะลูกแก่ๆเต็มแล้วผมจะร่วงตอนไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย
น็อกดาวน์
โอ้โหตลบได้ครับเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยโดดโอ้โหจะเป็นเฮ้ยตะเพียน
มาแล้วทุกคนนี่ตะเพียนทุกคนตัวสวยๆเลยแหมเสียดายไม่ได้หางแดงอันนี้หางแดงเปล่า
เพียน
อันนั้นสวยงามไปอีกหนึ่งครับผม
อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับพี่แอม
เอาจับปลา จับปลาเอาอุ้ย
อย่า
โอ้โห
ว่าตัวใหญ่
จับปลาโอ้ย
จับไม่ได้
จับปลาเลย
จับไม่ได้จับไม่ได้ เอ้ย มา
มันใหญ่นะวันใหญ่นะวันหยุด
เอ้ ย
โอเคครับผมคิดว่าตอนนี้ผมก็ต้องพักก่อนนะฮะแดดมันไล่มาแล้วผมจะจะเริ่มร้อนแล้วตอนแรกก็อากาศดีฮะตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วนี่ฮะ ครบชั่วโมงพอดีฮะปลาที่เราได้ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นไงฮะปลาตัวใหญ่นะตอนนี้เต็มถังเลยครับผม
ปล่อยลงคลองไม่ได้ด้วยนะไอ้
เต็มถังมาก เต็มถังมาก
เต็มถังเลยฮะหมอข้างน้ำที่ผมปล่อยลงไปไม่ได้นะทุกคนนะเนี่ยนะตัวเห็นไหมตัวเงาเงาตัวนั้นอ่ะผมพวกนั้นอ่ะผมปล่อยไม่ได้นะผมจะทำการช่วยรักษาระบบนิเวศนะครับโดยการจับขึ้นมาแล้วจับขึ้นมาเลยครับผมไม่ปล่อยลงไปฮะเพราะงั้น
จับไปไหนอ่ะเข้าคุก
ลงท้องครับผม
เอาลงท้อง
มันมันกินลูกปลานะเขาบอก
อือฮึ แล้วเราก็ต้องกินมันต่อ
เฮ้ย
เราคือนักล่าครับผมนะฮะปลาที่ได้ก็ถือว่าวันนี้ถือว่าโอเคนะตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวที่ผมได้อะเอาละผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะชอบทำไลค์ก็แชร์
เอาจริง เฮ้ย อะไร
ล้อเล่นนะผม
อ่า
ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับแต่ทุกคนนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะว่าครั้งหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปทำภารกิจอะไรอย่าลืมติดตามดูนะครับผมวันนี้
อะไรอ่ะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ
ไป ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละ
บาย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 
บ๊ายบาย
บาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน <laughs> ได้ปลาน้อยฮะ
เศร้า
เสียใจอ่ะ
เศร้าเสียใจ
เสียใจ นั่งนั่ง
อ้าว
ตาย พี่แชมป์พี่แชมป์น่าจะถ้าจะบ้าไปแล้วนะเนี่ย เอิม
ไม่ไหวกันใหญ่ละไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวเนี่ยไปดีกว่าละ
แชมป์ถ้าจะบ้าไปแล้ว ไปไปไป